โอเค วันนี้เราจะมาดูอัปเดตใหม่ของ Jujutsu Shinanagins อัปเดตที่ หนึ่งจุดสามเก้า นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด อัปเดตแรกเคยคือ ulti เก่ากลับมาแล้ว ไม่ใช่ ulti เก่า ulti ที่สองที่เคยอัปเดตมาใหม่กลับมาแล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็คือจะเป็นอันนี้ แล้วก็ skill ที่สอง ถ้าเป็นร่างปกติ จะเป็นอย่างนี้ คือเป็นการใช้เท้าม้าเตะไปแล้วก็ใช้สว่านเจาะ ส่วนถ้าเปลี่ยนเป็นดาบจะเป็นอีกฟอร์มหนึ่ง เป็นเหมือนแมงมุม แล้วก็อีกอันสุดท้ายเป็น Force Grab ก็คือทุบจับอะไรก็จบไปแล้วสำหรับร่างแรก ส่วนร่างที่สองที่เราจะมาเปลี่ยนร่างกันก็คือ เราจะไม่สามารถกด back flash อันนี้ได้ ผมพยายามกดแล้วนะ กดไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือกด G อีกครั้ง มันจะเป็นการต่อย ซึ่งจะเห็นหลอดตรงนี้ เป็นสีรุ้ง เราต้องต่อยสามครั้งเพื่อจะได้มา ถ้าต่อยปกติมันจะลดไปเรื่อยๆ ถ้าต่อยสามครั้งปุ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะเปลี่ยนร่างอัตโนมัติสามท่าที่เคยอัปเดตมาก็จะกลับมาเหมือนเดิม ส่วนโดเมนไม่สามารถการได้ในร่างนี้ แล้วก็ skill R ร่างนี้ก็ยังจะไม่มีเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนท่าเป็นท่าต่อยใหม่ อันนี้คือผมอยู่ใกล้ๆนะ ถ้าผมอยู่ใกล้ๆมันจะพุ่งเข้าไปหาเลย เห็นไหม มันจะ auto พุ่งเข้าไปหา ซึ่งโกงอยู่เหมือนกันนะเรามาดูตัวใหม่กันดีกว่า Blood Multiplier หรือ Choso นั่นเอง Choso ตอนนี้ยังไม่มี ulti แต่มี skill พิเศษหรือกด R นั่นเอง ซึ่งเรามาดูแบบแรกกันดีกว่า บีบอัดเลือด เป็นท่าที่จะบีบอัดเลือดที่มือแล้วก็พุ่งออกไปข้างหน้า ด้วยความแรง แล้วก็ skill สอง Falling Red Scale เป็นการ combo แบบยูจิแล้วก็เตะออกไปนะฮะ เรามาคุยถึงสกิล R ก่อนดีกว่า สกิล R จะเป็นการเรียกเลือดออกมาก้อนเลือดสี่อัน สกิลแรก จะใช้เลือดหนึ่งหยดเพื่อทำการบีบอัดให้แรงขึ้น ซึ่ง damage ก็ ส้นตีนมาก แล้วก็สกิลที่สองมันจะเปลี่ยนทำให้เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งเข้ามา ซึ่งเป็นการใช้เลือดเหมือนเป็นเกาะวิธีขาแล้วก็เตะ แล้วก็สกิลที่สามซูเปอร์โนวา จะเป็นเหมือนหยดเลือด อยู่ที่เดิม ถึงแม้ว่าเราจะหันหน้ามันก็ไม่เปลี่ยนที่ ซึ่ง คุณยังสงสัยอยู่ว่ามันใช้ยังไง ก็คือถ้าเสกเลือดไปแล้วอย่างนี้ เราสามารถกด R ครั้งนึงเพื่อระเบิดได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเรียกหมด เราสามารถกดได้ก่อนเลย ก็คือกดเรียกเลือดเจอกับสกิลสามแล้วก็กด R อย่างนี้ ง่ายๆแค่นั้นแหละ ส่วน ulti ก็ยังไม่มีอะไร กดไปปุ๊บก็ แค่เพิ่มเลยเฉยแค่นั้นแหละ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมในวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า